สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะที่เชียงใหม่ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ อันนี้เบานะคะ เบาลง ที่อื่นตกไม่เอ่ย แต่ที่นี่ฝนตกนะคะ เนี่ยค่ะ ตกยังไม่หยุดเลย รู้สึกจะตกตั้งแต่ตีสามหรือตีสี่นะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ ยังไม่หยุดเลย อันนี้เบานะคะ ตอนแรกแรงกว่านี้เยอะเลย อาบน้ำให้สดา ลุงอาบน้ำให้สดาไปเมื่อวานนี้ วันนี้ก็คง ต้องพาสดาไปเดินแบบเร็วๆนะคะ มาดูนะคะ ด้านนี้ ต้นไม้นี่ก็งามเลยนะคะ ดอกไม้นี่ก็งาม อ้าว โซดา เอ๊ะ มาดูฝนตกเหรอลูก เฮ้ย พ่อจะพาหนูไปเดินไหวไหม อันนี้นะคะ แผลโซดาที่ อ่า วันนั้นที่ไปหาหมอนะคะ ก็แห้ง แห้งเยอะเลย ทำไมไม่กล้าออกมาเหรอโซดากลัวเหรอ <laughs> นางแอบมาดูฝนตกค่ะ อันนี้ตุ๊กตาเก่าค่ะ ตุ๊กตาเก่าของโซดา เก่าและนานละ ไปดูลุงคิดก่อนทำอะไร อ่ะ โซดาเข้ามาลูก โซดาเข้ามา โอเค ส่วนลุงคิดนะคะ ไฟ เล่นเกมจนไฟ จนไฟนะคะ เดี๋ยวต้องไปอ่ะซื้อไฟหลอดไฟมาเปลี่ยนนะคะ เนี่ยต้องไปเอาไฟตั้งโต๊ะค่ะมาใช้แทนนะคะ Good morning Cecily.
Hello.
Good sleep last night.
Very good.
อ่า very good นะคะ สดาไปทักพ่อสิ ขอหนูชิมกาแฟหน่อยพ่อ Give me dumb coffee little bit.
ก็โซดาก็จะรอพ่อตรงนี้นะคะ เวลาพ่อดื่มกาแฟก็จะรอตรงนี้ให้พ่อพาไปเดินนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ลุงคริสก็ต้อง adapt ตัวเองนะคะ จะพาโซดาไปเดินนะคะ แบบฝนตก แบบไปแบบฝนตกอย่างนี้นะคะ ทุกวันค่ะ ฝนจะตกไม่ตกนะคะ ตอนเช้าลุงคริสจะต้องพาโซดาไปเดินนะคะ ทุกตั้งแต่เลี้ยงเข้ามานะคะ แปดปี แปดปี เก้าปีนะคะ คิดจะทำหน้าที่อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ นอกจากเวลาลุงคริสไปสวิตซึ่งจะเป็นหน้าที่ป้า แล้วโซดาไม่มีแจ็คเก็ตเหรอ
Rain jacket.
อือฮะ raining jacket ให้โซดาไม่มีเหรอ
No, she she not have one.
อืม นี่ค่ะ ตลอดเลยนะคะ คือเขาลุงคริสจะเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงมากเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ป้าต้องขอชมจริงๆค่ะ ฝนจะตกแรงแค่ไหนก็ช่างนะคะ ถ้าถึงเวลาเขา เขาจะพา เนี่ยคนในหมู่บ้านนี้เขาก็จะเห็นลุงคริสตลอดนะคะ ฝนจะตก เพราะบางคน อุ้ยฝนตกฉันไม่เอาหรอก ฉันไม่สนใจหรอกเลย แต่ไม่ ไม่ใช่กับลุงคริสนะคะ คือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมาก ฝนจะตกแค่ไหนก็ นางไม่หวั่นค่ะ แม้วันมามากค่ะ มามากคือฝนนะคะ <laughs> โอเค enjoy โซดาเขาจะรู้ค่ะ เพราะตั้งแต่เลี้ยงเข้ามาจะเป็นแบบนี้ตลอด enjoy ลูก enjoy ป๊าป๊า ไปแล้วค่ะ ป้าไม่ออกไปนะคะ คือป้าเพชซี่จะเป็นคนที่กลัวฝนค่ะ พอฝนเปียกแล้วต้องมาสระผมอย่างเงี้ย เพราะถ้าไม่สระก็จะเป็นไข้แล้วผมเรายาวอ่ะ จะไม่ค่อยชอบให้ผมเปียกโดนฝนน่ะ นี่ค่ะ ต้นหม่อนก็งามเหลือเกิน โอ้ ตอนนี้นะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ หน้าที่คือหน้าที่จริงๆ เป็นไงสดาเปียกเลยเหรอลูก อ่ะ เช็คขนนิดนึง แต่ป๊าป๊านี่โอ้โห เปียกใช่ไหม ไม่เป็นไร เปียกแต่เซ็กซี่
Bea, can you dry me?
เออ เปียกแต่เซ็กซี่ลุงคริส โอเค โซดาบอก หนูก็เซ็กซี่แม่ อุ้ยอย่ามาสะบัด อุ๊ย อะไรลูกน้ำเข้าตาเหรอ อย่ามาสะบัดใกล้แม่นะลูก หลบไปนิดนึง เออ อ๋อ นี่นะคะ ไป
Wait for that.
เปียกเลยนะคะ ทั้งกางกงกางเกงนะคะ
Wait.
ลุงคริสเปียกหมดเลย ดูสิลุงจะทำอะไรต่อค่ะ เราเป็นปาปารัสซี่ค่ะ <laughs> โอ้จะเช็ดตัวให้ ให้ลูกสาว อืม หน้าที่คือหน้าที่จริงๆแล้วแกทำอย่างนี้มาแปดปีนะคะ ไม่ใช่ว่าแกเพิ่งมาทำนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนั้นเขาเรียกทำเอาหน้านะคะ แต่นี่นะคะ คือเขาทำต่อเนื่องมาแปดเก้าปี เป็นอย่างนี้ไต้ฝุ่นจะเข้า ไต้ฝุ่นไม่เข้า ลุงคิดหน้าที่คือหน้าที่ และเรื่องครอบครัวเหมือนกันค่ะ ลุงคิดเขาอะไรที่เป็นหน้าที่คือหน้าที่ แต่ดูแค่เขาทำกับอ่าสัตว์โลกผู้น่ารักนะคะ นี่ไม่ใช่กับมนุษย์นะ กับมนุษย์เขาจะยิ่งทำดีขนาดไหนนะคะ นี่คือนี่คือ ก็ ขอบพระคุณเบื้องบนนะคะ ที่ส่งสามีดีๆมาให้นะคะ อันนี้แบบนี้เรื่องนี้คือลุงคิดคือดีจริงๆค่ะ ยกเว้นเวลาแกตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย แกไม่ค่อยปรึกษาแค่นั้นเอง แต่อย่างเงี้ยในในความรับผิดชอบเนี่ยแกมีให้เหลือเฟือนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าดีนะคะ คือเหลือเฟือ เรื่องความรับผิดชอบนี่ค่ะลุงคิดเหลือเฟือเลย บางทีแกเป็นไข้นะคะ เป็นไข้ฝนตก แกก็จะออกไปเดินจนบางทีป้าบอกว่าโอ้แค่วัน เดียว
Uh, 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 no.
แค่วันเดียวไม่ต้องเดินก็ได้มั้ง แกบอกไม่ได้โซดารอ นะแกบอกโซดารอ Thank you โซดา
Yeah.
thank you พ่อหรือยังเลยฮะ ส่วนโซดานี่ไม่รู้เรื่องอะไรค่ะ หน้าที่ฉันคือฉันต้องเดิน กิน แล้วก็นอน อุ๊ย อุ๊ยทำไมมี มีไส้เดือนอ่ะ อืมไส้เดือนมันก็หนีฝนหรือยังไงเนี่ย มีแต่ปูนเนาะไส้เดือนก็ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
Big one.
เออ ใหญ่ตัวใหญ่ ธรรมชาติมันอืม โซดาก็อยู่ข้างนอกก่อนลูกให้ตัวให้ตัวแห้งก่อน
Stay outside.
โอเค โอเค
Breakfast.
คิดก็จะไปทำอาหารเช้าของลุงแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ดูหน้ายาวๆสวยๆ อันเซ็กซี่ของโซดานะคะ เออโซดา Good morning เอียงหูน่ารักจังเลยเลย no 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 เข้าไม่ได้ เขากลัวค่ะ โซดาเหมือนเขากลัว เอาเข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย พ่อไม่ว่าหรอกเปียกก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเดี๋ยวแม่ถูพื้นเอง เขากลัวค่ะโซดาเขากลัวกลัวฟ้าร้องแต่แต่วันนี้ดี ฟ้าไม่ร้องนะคะ วันนี้ฟ้าไม่ร้อง ดีหน่อย ฟ้าไม่ร้องก็นะคะลุงคิด